ซีรีส์ Money Psychology จิตวิทยาเงินที่เปลี่ยนอนาคตได้ อี พี ห้า วิธีเปลี่ยน Mindset จากหาเงินเป็นบริหารพลัง หนึ่ง Emotional Mirror คุณเคยรู้สึกไหม ชีวิตวนลูปอยู่กับคำว่า หาเงินก่อนแล้วค่อยมีความสุข แต่ความสุขก็ยังไม่มา เพราะคุณยังไม่หาได้พอ และยิ่งหาร่างกายก็ยิ่งเหนื่อย จิตใจก็ยิ่งเบลอ จนสุดท้าย ไม่มีแรงจะใช้ชีวิตที่อยากมีตั้งแต่แรก คุณอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่พลังชีวิตของคุณกลับลดลงทุกเดือน คุณอาจพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่คนมองว่าคุณสำเร็จ แต่ในใจลึกๆคุณรู้ว่า คุณกำลังฝืนอยู่ คุณกำลังใช้ชีวิตเพื่อหาเงิน หรือใช้เงินเพื่อสร้างชีวิต คุณทำงานหนักเพื่อมีชีวิตที่ดีขึ้น หรือแค่ทำไปเพราะกลัววันหนึ่งไม่มี และคำถามที่ทรงพลังที่สุดคือ คุณหาเงินเพื่อมีพลังชีวิต หรือกำลังเสียพลังชีวิตทั้งหมดไปกับการหาเงิน ถ้าคำตอบมันแทงใจ อี พี นี้อาจจะเปลี่ยนระบบคิดของคุณไปตลอดชีวิตก็ได้ คุณเคยพักโดยไม่รู้สึกผิดไหม คุณเคยปล่อยให้ตัวเองเฉยๆโดยไม่ต้องทำอะไร ได้กี่วันในปีที่ผ่านมา หรือทุกครั้งที่คุณวางมือจากงาน สมองก็เริ่มเล่นเสียงในหัวว่าหยุดไม่ได้ ต้องรีบหา ต้องทำให้ได้มากกว่านี้ นี่ไม่ใช่ความขยัน แต่นี่คือความกลัวที่ปลอมตัวมาในชื่อของเป้าหมาย เราอยู่ในโลกที่ให้รางวัลกับคนที่ไม่หยุด แต่ลืมไปว่า ถ้าคุณไม่หยุดบ้าง พลังในตัวคุณจะไม่ทันชาร์จ และเมื่อพลังหมด คุณจะเริ่มมองเงินเป็นสิ่งเดียวที่มีค่า แทนที่จะมองตัวคุณเองเป็นทรัพย์สินที่ล้ำค่ากว่า ความมั่งคั่งจริงๆไม่ได้เริ่มจากจำนวนเงิน แต่มันเริ่มจากคำถามว่า วันนี้คุณรู้สึกมีพลังหรือไม่ ตอนที่คุณตื่นขึ้นมา ถ้าคำตอบคือไม่บ่อยเกินไป อาจถึงเวลาเปลี่ยนเกมจากหาเงินให้มากขึ้น เป็นบริหารพลังให้คุ้มขึ้น สอง Deep Root Discovery เราเติบโตมากับบทสนทนาแบบเดิมๆ เช่น จะสบายได้ยังไง ยังไม่มีเงินเลย คนมีคุณค่าคือต้องตื่นเช้าทำงานหนัก คนว่างงานคือคนล้มเหลว เราเลยเรียนรู้ว่า ถ้าอยากรู้สึกว่าตัวเองมีค่า ต้องยุ่ง ต้องเหนื่อย ต้องทำให้สุด แต่ไม่มีใครบอกว่า พลังของคุณก็มีลิมิตนะ สุขภาพที่หายไป เงินก็ซื้อกลับมาไม่ทัน เวลาที่คุณใช้หมดไปกับงาน อาจเป็นเวลาที่ลูกของคุณรอแค่กอด คุณอาจมีเงินเข้าหกหลักต่อเดือน แต่ถ้าร่างกายทรุด ใจหมดไฟและเวลาหายไป มันใช่ความมั่งคั่งจริงๆหรือ เราทุกคนมีพลังชีวิตจำกัด แต่ไม่มีใครเคยสอนเราว่า พลังคือทรัพยากรที่ต้องบริหาร ไม่ต่างจากเงิน และถ้าเราไม่เรียนรู้เรื่องนี้ วันหนึ่งคุณจะใช้พลังทั้งหมดเพื่อหาเงิน แล้วสุดท้ายก็ต้องใช้เงินทั้งหมด เพื่อรักษาพลังที่คุณเสียไป ถึงเวลาหยุดแล้วถามตัวเองว่า วันนี้ฉันกำลังใช้พลังเพื่อหาเงิน หรือกำลังเสียพลังเพื่อหนีความกลัว บางคนไม่ได้หาเงินเพราะอยากมี แต่หาเงินเพราะกลัวจะไม่มีใครเห็นค่า ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลย ลึกๆแล้ว คุณไม่ได้กลัวจน คุณแค่กลัวว่า ถ้าคุณไม่ขยัน คุณจะไม่มีสิทธิ์ได้รับความรัก เพราะตอนเด็กๆ คุณอาจเคยได้รับคำชมแค่เวลาคุณตั้งใจ หรือถูกเปรียบเทียบกับคนที่ขยันกว่า เก่งกว่าหรือประสบความสำเร็จมากกว่า ความเชื่อพวกนั้น ฝังอยู่ในระบบของสมองแบบอัตโนมัติ มันเลยทำให้เรา พักไม่เป็น หยุดแล้วรู้สึกผิด ใช้คำว่าล้มเหลวกับตัวเองแค่เพราะวันนี้ไม่ทำอะไร คุณไม่ได้เสพติดงาน คุณแค่เสพติดการรู้สึกมีค่าจากสิ่งที่คุณทำ ไม่ใช่จากสิ่งที่คุณเป็น แต่ความจริงคือ คุณมีค่าแม้ในวันที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะพลังชีวิตไม่ได้เพิ่มจากการทำเยอะขึ้น แต่มาจากการเลือกทำสิ่งที่ใช่ และถ้าคุณเริ่มดูแลพลังของตัวเองเหมือนดูแลเงิน คุณจะเริ่มใช้ชีวิตอย่างมั่งคั่งทั้งภายนอกและภายในพร้อมกัน สาม Neurobehavioral Trap สมองของเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้คิดระยะยาว มันถูกออกแบบมาให้เอาตัวรอดวันนี้และรู้สึกดีเดี๋ยวนี้ ทุกครั้งที่เงินเข้า สมองจะหลั่งโดปามีน ความรู้สึกสำเร็จจะพุ่งขึ้น มันเหมือนคุณได้ผ่านด่าน ได้เหรียญ ได้รางวัลจากเกม แต่ปัญหาคือ สมองไม่ได้สนใจว่า คุณเหนื่อยแค่ไหนเพื่อได้เหรียญนั้นมา มันแค่รู้สึกว่า อยากได้อีก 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 จนคุณเริ่มติดรสชาติของชัยชนะ แม้มันจะค่อยๆดึงพลังชีวิตคุณออกไปทีละนิด ยิ่งคุณได้เงินเร็ว สมองจะยิ่งคาดหวัง รางวัลที่ต้องมาเร็วกว่าเดิม และเมื่อมันไม่ได้ คุณจะรู้สึกหงุดหงิด ไร้คุณค่าหรือเหมือนกำลังล้มเหลว กับดักนี้ทำให้หลายคน กลายเป็นคนทำงานเก่ง แต่ไม่มีความสุข กลายเป็นคนมีเงิน แต่หมดแรง กลายเป็นคนที่ขับเคลื่อนด้วยความกลัวเสีย แทนที่จะเป็นความรักชีวิต เพราะเมื่อสมองติดกับดักรางวัลทันที มันจะไม่ยอมให้คุณหยุด แม้ร่างกายจะขอร้องให้พักแล้วก็ตาม คุณอาจเคยพูดกับตัวเองว่า ขออีกนิดเดี๋ยวหยุด เดือนนี้ทำเพิ่มอีกนิดจะได้สบาย แต่พอเงินเข้าจริง คุณกลับตั้งเป้าใหม่ แล้ววิ่งต่อโดยไม่หยุดพัก ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะสมองของคุณไม่เคยรู้จักคำว่าพอ มันแค่จำว่า การทำคือรางวัล การหยุดคือสูญเสีย คุณอาจไม่ได้เสพติดเงิน คุณแค่เสพติดความรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าเวลามีเงินเข้า และนี่แหละ คือกับดักเงียบที่อันตรายที่สุด เพราะมันหลอกให้คุณเชื่อว่า ถ้าฉันหยุด ฉันจะตกอันดับ ฉันจะล้าหลัง ฉันจะไม่มีใครเห็นค่า สุดท้าย คุณจึงยอมแลกทุกอย่าง สุขภาพ เวลาครอบครัว ความสงบในใจ เพื่อรางวัลเล็กๆที่สมองร้องหาทุกครั้งที่เปิดแอปดูยอดเงิน แต่รางวัลนั้นจะอยู่ไม่นาน แล้วคุณก็จะต้องเริ่มหาใหม่ อีกครั้งและอีกครั้ง ทางออกคือไม่ใช่การหยุดหาเงิน แต่คือการหยุดวิ่ง เพราะกลัวและเริ่มขับเคลื่อนด้วยการบริหารพลังอย่างมีเป้าหมาย สี่ Pattern Recognition ลองสังเกตชีวิตประจำวันของคุณ คุณตื่นมารีบทำงาน รู้สึกดีเมื่อเห็นเงินเข้า แต่พอเหนื่อยคุณก็เริ่มรู้สึกว่า เดี๋ยวค่อยคิด เดี๋ยวค่อยวางแผนขอทำให้รอดก่อน คุณเข้าสู่โหมดเอาตัวรอดไม่ใช่โหมดสร้างอนาคต และนั่นคือจุดเริ่มต้นของลูกพลังรั่ว ยิ่งเหนื่อย ยิ่งตัดสินใจด้วยอารมณ์ ยิ่งตัดสินใจด้วยอารมณ์ ยิ่งใช้เงินแบบไม่รู้ตัว ใช้เงิน พลังใจเหมือนฟื้นแต่แค่ชั่วคราว สุดท้าย กลับมาเริ่มหาใหม่ พร้อมความเหนื่อยสะสมมากกว่าเดิม นี่คือลูปของคนเก่งที่กำลังหมดแรง ลูปของคนหาได้แต่เก็บไม่อยู่ ลูปของคนที่ตั้งใจสร้างอนาคต แต่พังทีละนิดเพราะไม่มีพลังจะคิดให้ชัด และถ้าคุณไม่มองเห็นลูปนี้ สมองจะเข้าใจว่า นี่แหละคือ ชีวิตที่ปกติ แต่นี่ไม่ใช่ชีวิตที่ควรเป็น เพราะคนที่มั่งคั่งไม่ใช่คนที่ทำมากที่สุด แต่คือคนที่รู้ว่า พลังของตัวเองควรใช้ตอนไหนและเก็บไว้ตอนไหน การบริหารเงินเริ่มจากการบริหารพลัง และถ้าคุณยังไม่หยุดดูว่า พลังของคุณรั่วตรงไหน คุณจะหาเงินไปตลอดชีวิตโดยไม่เคยรู้สึกว่า พอ บางคนบอกว่า ฉันไม่ได้ทำอะไรเยอะทำไมยังรู้สึกหมดแรง เพราะคุณอาจไม่ได้เหนื่อยจากงาน แต่เหนื่อยจากการต้องตัดสินใจทุกอย่างเอง เหนื่อยจากการพยายามเป็นทุกบทบาท เหนื่อยจากความรู้สึกว่า ถ้าฉันหยุดทุกอย่างจะพัง ความเหนื่อยล้าสะสมนี้ไม่ใช่แค่เรื่องกาย แต่มันคือพลังใจที่รั่วไหลแบบไม่รู้ตัว ลองถามตัวเองว่า วันหนึ่งคุณใช้พลังไปกับการวางแผน หรือดับไฟเฉพาะหน้า พลังของคุณหมดไปกับการสร้างระบบ หรือแค่เร่งให้ทันเดดไลน์ คนที่หมดแรงง่าย ไม่ได้แปลว่าเขาอ่อนแอ แต่อาจแปลว่าเขาใช้พลังไปกับสิ่งที่ไม่ตอบแทนเขาในระยะยาว และพอหมดแรง ก็ซื้อความสะดวกชั่วคราว ซื้ออาหารด่วน ซื้อของที่ไม่ต้องคิด ซื้อเวลาที่เราไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้า ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือการเอาเงินมาซื้อคืนพลังที่หายไป เมื่อคุณเห็นลูปนี้ชัด คุณจะเริ่มรู้ว่าพลัง คือสินทรัพย์ที่คุณต้องปกป้องให้มากกว่าเงินเสียอีก เพราะถ้าพลังหมด เงินจะไม่มีวันอยู่กับคุณได้เลย ห้า True Bomb เราถูกสอนว่าเงิน คือคำตอบของทุกอย่าง แต่ไม่มีใครบอกเราว่า ถ้าคุณหาเงินเก่งแต่ใช้พลังเปลืองเท่ากับคุณก็จะไม่มีวันรู้สึกพอ หลายคนเข้าใจผิดว่า ฉันเหนื่อยเพราะยังรวยไม่พอ แต่ความจริงคือ คุณเหนื่อยเพราะใช้พลังเกินสิ่งที่คุณควบคุมได้ คุณอาจกำลังหาเงินเพื่อไปแก้ปัญหาที่การบริหารพลังสามารถแก้ได้ง่ายกว่า เช่น คุณไม่มีเวลา เลยจ่ายเพื่อซื้อเวลาคนอื่นมาแทน คุณไม่มีแรง เลยกิน ใช้ เที่ยว เพื่อบำบัด คุณไม่มีสมาธิ เลยซื้อแก่เจ็ดมาเพิ่ม productivity แต่สุดท้ายก็ยังรู้สึกเหมือนเงินไม่พอ เพราะคุณไม่ได้จัดการที่รากของปัญหา นั่นคือพลังในตัวคุณเอง ถ้าคุณยังคิดว่าต้องหาเพิ่ม คุณจะไม่มีวันวางแผนเรื่องการรักษาพลังงานของตัวเอง และถ้าคุณไม่รู้จักรักษาพลัง คุณจะเสียเงินทั้งหมดเพื่อซื้อพลังกลับคืนในวันที่มันสายเกินไป คุณอาจไม่รู้ตัวว่า คุณไม่ได้หาเงินเพื่อมีอิสระ แต่กำลังหาเงินเพื่อหลุดพ้นจากความรู้สึกผิด คุณรู้ไหม บางครั้งเราทำงานหนัก เพราะเราไม่รู้จะทำอย่างไรกับความว่างเปล่าข้างใน เรากลัวความเงียบ กลัวการอยู่เฉย กลัวการเผชิญหน้ากับตัวเองที่ไม่มีคำว่ายุ่งอยู่ เลยเอางาน เอาเป้าหมาย เอาการหาเงิน มาเป็นเกราะเพื่อกันไม่ให้ความว่างนั้นเข้ามาใกล้ แต่นั่นคือความจริงที่เจ็บที่สุด ถ้าคุณไม่กล้าพักเพราะกลัวรู้สึกไร้ค่า แปลว่าคุณไม่ได้ทำเพื่อเงิน คุณกำลังทำเพื่อยืนยันตัวตน และถ้าเงินคือสิ่งเดียวที่ทำให้คุณรู้สึกมีค่า คุณจะไม่มีวันหยุดวิ่งแม้ในวันที่ไม่มีแรงจะเดินแล้วก็ตาม เพราะฉะนั้น การเปลี่ยน mindset จากหาเงินให้พอ เป็นใช้พลังให้คุ้มไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่คือ ทางรอดของชีวิตที่อยากมีความสุข หก Internal Rewiring สมองของคุณมีพลังจำกัดในแต่ละวัน เหมือนงบประมาณที่มีแค่ หนึ่งร้อย หน่วยต่อวัน แต่คนส่วนใหญ่ใช้พลังแบบนี้ ตื่นมาปุ๊บ เช็คมือถือ พลังลบสิบ ตอบข้อความ งานด่วนทันที พลังลบสิบห้า จัดการอารมณ์คนรอบตัว พลังลบยี่สิบ เจอลูกค้าเครียด พลังลบยี่สิบห้า พอตกบ่าย หมดแรงแล้วแต่ยังต้องฝืนทำต่อ ผลคือ เงินยังเหลือแต่พลังใจหมดก่อน ถ้าคุณไม่รู้จักวางแผนใช้พลัง คุณจะรู้สึกเหมือนชีวิตไม่มีเวลา ไม่มีแรง ไม่มีสมาธิ ทั้งที่จริงๆแล้ว คุณแค่ใช้พลังผิดที่ผิดเวลา ลองเขียนออกมาว่า กิจกรรมไหน ดูดพลังคุณมากที่สุดในแต่ละวัน คนแบบไหนที่อยู่ด้วยแล้วคุณหมดแรง และมีเรื่องอะไรที่คุณทำแล้วได้พลังคืน แล้วจัดชีวิตเหมือนคุณจัดงบ พลังที่มีจำกัดคือต้องใช้กับสิ่งที่คุ้มค่าเท่านั้น จัดลำดับงานที่ต้องใช้สมาธิไว้ช่วงที่คุณพลังเยอะ กันเวลาพักไม่ใช่เพราะขี้เกียจ แต่เพราะการเติมพลังคือหน้าที่ เพราะเมื่อคุณบริหารพลังได้ดี คุณจะสามารถใช้เงินเพื่อสร้างอนาคต ไม่ใช่ใช้เงินเพื่อเยียวยาพลังที่คุณเผาผลาญไปอย่างไร้ทิศทาง ลองจินตนาการว่า ถ้าคุณมีเงินหนึ่งหมื่นบาทแต่ไม่รู้ว่าใช้อะไรไป คุณคงเริ่มหงุดหงิดแล้วกลับมาจัดบัญชีใช่ไหม แต่ถ้าพลังชีวิตหายไปทุกวัน คุณกลับไม่เคยเช็ค ไม่เคยจด ไม่เคยปกป้องมันเลย การเปลี่ยน mindset คือ หยุดคิดแค่ว่า วันนี้หาเงินได้เท่าไหร่ แล้วเริ่มถามว่า วันนี้ฉันใช้พลังไปกับอะไรบ้าง คุณอาจพบว่า สิ่งที่ดูเหมือนไม่หนัก แต่ดูดพลังมาก เช่นการไถโซเชียล คนบางคนที่คุณต้องฝืนคุย กลับใช้พลังเท่าๆกับการประชุมใหญ่ งานเล็กๆที่คุณไม่ได้ปฏิเสธ กำลังกินพื้นที่ของเป้าหมายใหญ่ในชีวิต การบริหารพลังไม่ได้แปลว่าต้องห้ามเหนื่อย แต่แปลว่าต้องเลือกเหนื่อยกับสิ่งที่คุ้มกับพลังที่เสียไป เพราะความมั่งคั่งไม่ได้มาจากการวิ่งไม่หยุด แต่มาจากการรู้ว่าจะหยุดที่ไหน จะทุ่มพลังกับอะไร และจะเก็บพลังไว้เพื่ออะไร เมื่อคุณเริ่มบริหารพลังเหมือนที่คุณเคยบริหารเงิน คุณจะพบว่าชีวิตเริ่มมีกำไรทางอารมณ์ และนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งที่แท้จริง เจ็ด Action with Emotion ภารกิจวันนี้ สร้างตารางพลังของคุณเอง เพราะคุณไม่ใช่เครื่องจักร คุณคือระบบพลังงานมีชีวิตที่ต้องรู้จักการชาร์จ การหยุดและการส่งออกอย่างชาญฉลาด วันนี้ลองทำสิ่งนี้ หนึ่ง แบ่งเวลาในหนึ่งวันออกเป็นสี่ช่วง เช้า ตื่นถึง สิบนาฬิกา สาย สิบถึงสิบสี่นาฬิกา บ่าย สิบสี่ถึงสิบแปดนาฬิกา เย็น สิบแปดถึงเข้านอน สอง ในแต่ละช่วงให้เขียนว่า คุณทำอะไร พลังคุณเหลือเท่าไหร่ในช่วงนั้น มาก กลาง ต่ำ อารมณ์ของคุณเป็นยังไง สาม สังเกต งานไหนกินพลัง แต่ไม่ให้ผลลัพธ์ กิจกรรมไหนเติมพลังให้คุณแบบไม่ต้องใช้เงินเลย เวลาช่วงไหน คุณควรสงวนพลังไว้ใช้กับสิ่งสำคัญ เมื่อคุณรู้จังหวะพลังของตัวเอง คุณจะเริ่มจัดชีวิตแบบใหม่ ทำงานที่สำคัญตอนที่พลังสูง ตัดงานที่ไม่คุ้มพลังออก เว้นพื้นที่ไม่ทำอะไรเลย เพื่อรีเซ็ตระบบ เพราะการบริหารพลังคือการลงทุนกับตัวเอง และการรู้ว่าอะไรคุ้มค่าให้คุณเหนื่อย คือทักษะของคนมั่งคั่งอย่างแท้จริง แปด Empowerment คนส่วนใหญ่วิ่งเพราะกลัว กลัวไม่มีเงิน กลัวไม่ทันคนอื่น กลัวถูกมองว่าไม่ขยัน แต่ไม่มีใครเคยถามว่า แล้วคุณกลัวเหนื่อยเกินไปจนใช้ชีวิตไม่ได้ไหม ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่หาเงินได้ตลอดเวลา แต่คือชีวิตที่ยังมีพลังจะใช้เงินอย่างมีคุณภาพ และการบริหารพลังไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่มันคือภูมิคุ้มกันของชีวิต ลองดูคนที่คุณชื่นชม พวกเขาอาจไม่ได้ทำงานทุกนาที แต่ทุกนาทีที่เขาทำ เขาทำด้วยพลังที่เต็มร้อย เพราะเขารู้ว่าพลังคือทุนที่สำคัญยิ่งกว่าเงิน เงินที่มากขึ้นไม่ช่วยอะไร ถ้าพลังของคุณหมดก่อนจะได้ใช้มัน วันนี้อย่าถามแค่ว่า จะหาเงินจากไหน แต่ถามว่า พลังของฉันอยู่ตรงไหน ฉันใช้มันถูกกับเป้าหมายหรือยัง เมื่อคุณเปลี่ยนจากหาเงินแบบหมดแรง มาเป็นบริหารพลังอย่างมีเป้าหมาย คุณจะไม่ใช่แค่มีเงิน แต่คุณจะมีแรงใช้ชีวิตดีๆ ไปอีกนาน เมื่อคุณเปลี่ยนจากการหาเงินแบบหมดแรง เป็นการบริหารพลังอย่างมีสติ คุณจะเริ่มสร้างความมั่งคั่ง โดยไม่เผาไหม้ตัวเองในกระบวนการนั้น แต่เมื่อคุณเริ่มมีพลังเหลือ เริ่มบริหารเงินได้ดีขึ้น เริ่มมีเงินเก็บ มีเงินลงทุนหรือมีมากกว่าคนในครอบครัว ความท้าทายใหม่จะเกิดขึ้นแบบเงียบๆ นั่นคือ ความรู้สึกผิดเวลามีเงิน ทำไมเราถึงไม่กล้าซื้อของที่อยากได้ ทั้งที่เราหาเงินเอง ทำไมเรารีบเอาเงินออกไปช่วยคนอื่น จนไม่มีเหลือให้ตัวเอง ทำไมลึกๆรู้สึกว่า ฉันยังไม่คู่ควรกับความมั่งคั่ง คำถามเหล่านี้ ไม่ได้ตอบด้วยเทคนิคการเงิน แต่มันต้องตอบด้วยการเยียวยาความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเงิน และนั่นคือสิ่งที่ตอนถัดไปจะพาเราไปสำรวจอย่างลึกซึ้ง ตอนที่ หก วิธีจัดการกับความรู้สึกผิดเวลามีเงิน ตอนสุดท้าย เพราะบางที สิ่งที่เราต้องเปลี่ยน ไม่ใช่ยอดเงินในบัญชี แต่คือใบอนุญาตในใจที่ให้เรามีได้ โดยไม่ต้องขอโทษใครอีกต่อไป ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้ พบกับแนวคิดดีๆ ที่ช่วยยกระดับความคิดและชีวิตของคุณได้เสมอ ที่นี่คือ Upgrade Your Mind เปลี่ยนมุมคิด เปลี่ยนชีวิต แล้วเจอกันในตอนหน้า อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ สวัสดี